ใช่เป็นคนแรกที่ติมสั่งทำรูปคู่แล้วก็ลองมาก็เป็นพี่ชายคือ รูปคู่กับพี่บอล พี่ชาย รูปไหนวะรูปไหนเป็นรูปแรกนะ
สองปีที่แล้วอ่ะ มันต้องคนนี้เฮียไม่ใช่คนแบบปัจจุบัน
ซ่ามากอ่ะติมว่าซ่ามากน่าจะได้
มันต้องคือคนนี้ ไม่ใช่คนปัจจุบัน
เอ้ยเอ็มดีน่าจะได้ปะถ้าเขาให้เอ็มดีนะ
เฮีย
อันนี้แฟนคลับวาดให้ติมจำได้ อันนี้ติมสั่งทำอันนี้ติมสั่งทำ นี่ รูปนี้สั่งทำ รูปนี้รูปแรกเลยปะ
สักวัน และใจก็ยังคง
แล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่ง
มันต้องเขาคนนี้ไม่มันต้องคนนี้
ก็ หลายแก๊งอยู่นะต้องดูว่า กาชามาหรือเปล่าก่อน ก่อนประมูลอะ เดี๋ยวเขาให้ดักทางได้
อะไรเพื่อน
เหงาดิ
อะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรทำเลยเหงาจัด
ดีเนาะ
คิดถึงนายอ่ะ
โอ
นี่พี่ชาย
้
คิดถึงนายอะดิเพื่อนแจ็คตีมเหรอเพื่อน
เจมอยู่ครับ
ฮะ ตีมอยู่เหรอ
ใช่
พี่ชายกับ
เอาดี
ยี่เจตตี้โดนไล่ออกแก๊งอะ
เพื่อนพี่ชายเหรอ
ได้เหรอ
<laughs> เออเลือนจัด
พี่ชายกับเพื่อนพี่ชาย
มันชอบหนีไอ้เฮียเนี่ยโดนไล่ออกซะ
แม่งเมาอย่างเดียวเลยอะเพื่อน
จะเมาไม่เอาเฮียเลยงานการไม่ทำไม่เอาอะไรเลยอ่ะชีวิตแล้วบอกอยากรวยอยากรวยทำคุยอะไรไอ้สัตว์
เมาจริงไอ้เหี้ย ติด มันเคยพูดอยู่เพื่อนมันบอกว่าชีวิตรักเมาจะเอาเวลาไปรักใครอ่ะ
เอ
เย
มันพูดอยู่เว้ย็
ดทุเรศไอ้เฮีย
อ
มันบอกผมเนี่ยว่า
ทำอะไรครับคุยทรงคุยสาวอีกอะ
ไม่มีเลยสาวอะสาวนายเยอะจัดอะ
โอ้
สาวนายเยอะจัดอะอยากมีสาวแบบไอ้แจ็คว่ะสาวแม่งโคตรเยอะอะไอ้แจ็ค
ไม่มีครับไม่มี
มีสาวทักหาผมอะบอกว่าพี่คะเย้ทักมาเว้ย
เย็ด
ผมก็เลยตอบว่าครับว่าไงครับ
นี
แล้วเขาก็พิมพ์เว้ยมันก็ขึ้นว่ากำลังพิมพ์ใช่ปะ
่ เอาดี
แล้วเขาพิมพ์มาว่าพี่ หนูรบกวนพี่ได้ไหมครับคือหนูอะชอบพี่แจ็คกี้มากเลยอ่ะหนูขอ
โอ้โห
รบกวนพี่ขอไอจีพี่ขอไอจีพี่แจ็คกี้ได้ไหมคะโหเหี้ย
โอ้ย โอ
แม่งแม่งเขาใช้กูเป็นสะพานนะเพื่อน
้ ไม่ใช่เพื่อนไม่มี
จริง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใช้กูเป็นสะพานเพื่อทอดเข้าหามึงอ่ะเพื่อนนะคิดดูดิ
โอ้โห
เหี้ยเอ้ย ก็ว่าไข่วะเหี้ยทักมาแบบ เออพี่คะ
<laughs>
ใช่กูตอบว่าเออว่าว่าว่าไงครับเขาก็พิมพ์มายาวๆอ่ะจริงเนี่ยเหี้ยแต่แบบไอผมอีกสาวนายแม่งเยอะจัดอะ
ไม่มี มีสาวให้ปัดแล้วเพื่อนเทียนเนี่ย
ไม่มีเพื่อนมีแต่ผู้ชายเชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เอาผู้หญิงเข้าครับ
เย็ดไอ้เหี้ย
แจ็ค
ว่าไง
นายคบกับใครอยู่อ่ะเพื่อนช่วงนี้
ไม่ได้คบกับใครเลย
เอาดีโสดอ่ะเพื่อน
ไม่เคยตั้งแต่สตรีมกูไม่เคยคบกับใครเลยนะ
เอสของจริงจัดไม่เคยผูกพันเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคย
นะเพื่อน
แล้วนายเลิกเรียกสาวมาห้องยัง
อย่างเลยเพื่อนเรียกมาตลอดอะเรียกสาวมาโคตรเยอะอะเรียกมาทุกวันเลยเพื่อน
คนนี้ไม่มีพูดเล่นนะ
ลูกแกถึงเงินหกหลักแล้วเพื่อนแกมีเงินหกหลักแล้วนะเพื่อนตอนเนี้ย
อะไรเพื่อน
คนนี้ไม่มีพูดเล่นนะ
เย้เอาดี
จริงอันนี้จริงไม่ได้ปั่น
โอ้ไม่ใช่ครับ
เอาดีเพื่อนดีใจด้วยครับเย
โอ้
้
จะให้แม่ห้าหมื่นอ่ะว่าเธอบอกอ่ะ
ใช่ครับ
คนรักแม่อ่ะเย้
ใช่
แต่เสียงเดียวติดหญิงไม่หน่อยเฮีย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
ใช่เหรออาหนูติดสาวจริงอ่ะ
ผมแค่ไปฟังเพลงเฉยๆครับ
หือใครอ่ะที่ไหนครับ
ในในเมืองครับ
เห็นว่าในโหสาวแจ็คเยอะจัดอะในแฟมอะเขาพูดกันอะ เฮด
เอาอะไรมาพูดเพื่อน
ดารา นายแม่งโคตรดุอะหรือว่านายชอบดุสาวๆอะ
ไม่ใช่ครับ
เขาชอบตอนนายนายดุอะแบบเฮ้ยพี่แจ็คดูหนูหน่อยได้ไหมครับพี่แจ็ค
<laughs> ไอ้เหี้ยอยากหลุด
นายกดหมดอะไม่ว่าผู้หญิงคนไหนอะใช่เยสแบบว่าแบบนายไม่แคร์ผู้หญิงอะเห็นเขาพูดกันอะเพื่อนใช่แจ็ค
ผมไม่นี่เพื่อนผมติดแต่เมาอ่ะจะเวลาไปหาใครเพื่อน <laughs> แฟนคลับอ่ะเขาบอกอยากให้น้ำอยู่ เจ เค อ่ะ
จริงปะ
ใช่
เอาดีเพื่อน
ใช่ใช่
โอ้ปังผมอีกเพื่อนแจ็ค
อ่ะนายมาดูดินายมาดูแชท stream ผมก็ได้อ่ะผมไม่เชื่อนายมาเปิดดูดิ
ได้เพื่อนได้เข้าไปดูแบบ
นายดูดิอ่ะนายดูดิเห็นปะ
เออเออ
เดี๋ยวให้ทำงานก่อนวัยรุ่นกำลังสร้างตัวครับตอนเนี้ย
ถ้าว่างเดี๋ยวผมไปอยู่กับนายเลยเพื่อน
ได้ครับ
ไปช่วยนายอะ ผมไปจริงนะเพื่อน
เฮ้ยนายนายมีเสื้อปะนายมีเสื้อใช่ปะ
เสื้ออะไรวะ
โอ้นายไม่ได้สั่งเสื้อผมมาเพื่อนโอ
เอาเดี๋ยว้หาซื้อเดี๋ยวหาซื้อ resale เอาเพื่อน
ไม่เพื่อนผมมีอยู่ผมเอาให้
จริงปะเนี่ย
ได้มีอยู่ผมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาให้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถ่ายลงเปลี่ยนรูปโปรเลยเพื่อน
เอ้ย
เย้
เจ็ด
เสื้อนายแม่งหล่อจริง
<laughs> ได้พาไปช็อปเลยไงเพื่อนวันนั้นอะ
ใครเพื่อนไอ้เจ๊เหรอ
ได้พาซื้อเสื้อผ้าเลยไง
ใช่เพื่อนมันมันไม่เอาเสื้อผ้ามาอะไรซื้อให้แม่งใหม่หมดเลย
โอ้โห
มันบอกแกเหรอ
ผมเห็นใน story ไง
อ๋อใครเด็กดีสุดวะเพื่อนน้องๆผมอะแจ็คในแก๊งอะ
เด็กดีสุดเหรอ
ใช่เพื่อนใครวะแบบมีวินัยอะไรเงี้ยแบบมีวินัยที่สุดอะ
ก็เกือบ ก็เกือบหมดเลยนะ เกือบหมดเลยนะ
ทุกคนเลยเหรอ
เออมาแบบก็มาตลอดนะแต่เฮียไลออนนี่ชอบหายหน่อย
แล้วอาร์อาเธอร์อะอาเธอร์อะ
มาอยู่แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับหญิงก็ดิ
โอ้โห ผมอยู่ตลอดครับพี่
มีแต่คนสาวเยอะว่ะ ในเนี้ย
เออมีคนหล่อนะเพื่อน
มีแต่ผมอะไม่มี
ผมไม่มีเพื่อน
ผมไม่มีเลยเฮียสาวอะจริงนะเว้ยเดี๋ยวเพื่อน
ผมไม่มี
ชอบเสียงพี่แจ็คจังนะทำไมพี่แจ็คไม่ชอบหนูอะเย
โอ้
้ เท่จัดอะ
ย
แคปชั่นรูปกูในเฟซเพื่อน
<laughs>
แล้วตาแจ็คอะสาวตาแจ็คชื่ออะไรครับอาร์ต
ไม่รู้ครับ
หาไม่ได้หรอกกูไม่มี
เย้ของจริงจัดอะ
อ๋อเขาทำไม่นี่ครับเพื่อนผมทำอสังหาครับ
โอ้ปั่นจัด ปั่นไปเพื่อน
พี่ชาย กับ เพื่อนพี่ชาย ถ้าแล้วหนูยืนด้วยกันอีกคนหนึ่ง ผู้เป็นหน่องเศร้า เอ้ยไม่อยากคิดภาพไม่อยากคิดภาพไม่พี่ชายหนูก็ปั่นอ่ะ สั่งลูกอย่าเพิ่งหลับลูกอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียว ในรถอะอีกนิดเดียวแต่ในตู้อะยังอีกเพียว <laughs> นมผงต้องได้โอ้โหทุกคนช่วยหนูฟาร์มไหมล่ะถ้ากาชามาก่อน วันประมูลทุกคนช่วยหนูไหม รถประมูลสักหนึ่งคันเอาจริงๆว่ารถประมูลอะตั้งแต่สร้างแก๊งมายังไม่เคยมีเลยนะ รถประมูลนมผงอะ ตั้งแต่สร้างแก๊งมายังไม่เคยมีรถประมูลเลย อืม จริงๆ เคยมีแต่รถประมูลส่วนตัวตอนนั้น สานฝันให้หนูที ยังไม่เคยมีรถประมูลในแก๊งเลยตั้งแต่ทำแก๊งมากี่ปีแล้วเนี่ยเล่นแก๊งนมผง
เหงาดิ
อะไรแบบ
ไม่มีอะไรทำเลยเหงาจัด
คิดถึงนายอะ
พี่บอกเขาดีว่าไปก่อน
นี่ไงมือ
อะไรนะ
ต่อยไหมถามดิ
ไม่เจอ
ต่อเล่นไหมครับพี่ต่อเล่นไหมครับสองสองคำคำต่อคำคำฝึกฝึกครับ
ไม่ค่อยเป็นครับพี่ แต่ว่า ร้องได้ครับ
อะไรอะไม่ค่อยเป็นแต่ร้องได้ เออมีแต่รถอย่างนั้นอะมีแต่รถเจ็ดอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้รถเจ็ดที่แฟม เป็นได้แค่พี่น้องไม่ร้องนะครับโอเค พี่ชายนิสัยดีนะ ข้างนอกก็นิสัยดี ก็เหมือนข้างในเนี่ยแหละพี่โตอ่ะข้างในข้างนอกเหมือนกันเดะ support น้อง ดีหมด
อะไรเพื่อน
เหงาดิ
อะไรเพื่อน
มันต้องเขาคนนี้ไม่มันต้องคนนี้สองปีที่แล้วอ่ะ มันต้องคนนี้เฮียไม่ใช่คนแบบปัจจุบัน
ทำไมหรอคิดถึงเขาหรอ
มันต้องคือคนนี้ ไม่ใช่คนปัจจุบัน
โอ้ยเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนแน่ตัวเองก็เปลี่ยน
เธอได้เลย สักวัน และ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
โอ้ยใครมันกวนวะ
ใครมันกวนวะ
สวัสดีครับ ชื่อกระเบนนะครับ
ครับยินดีรู้จักครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อยู่น้ำ
คุณผู้หญิงครับ
กินน้ำกินน้ำครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรกันเหรอครับเนี่ย
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ยินเลยวะ
มาทำอะไรเรเบลเหรอครับ
มาเก็บของ
อ๋อของเหรอครับ
ใช่ครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
ครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
ขับรถ
โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะแจ็คคุย โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยโอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยโอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะแจ็คคุย
โอ้ยแล้วพี่มันไม่หลับมาแล้ว
โอ้ยครับ โอ้ยครับ
โอ้ยแล้วพี่
ครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดี
พี่พี่หลับด้วยครับพี่
โอ้ยพี่ โอ้ยพี่หลับ
พี่หลับพี่พี่หลับ
พี่หลับ
ก่อนก่อนครับพี่พี่หลับพี่พี่
เหี้ยกูเหนื่อยเหี้ยกูเหนื่อยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะแจ็ค